นี่วิธีทำนะคะ ดูนะคะ พี่น้องคลิปเรียว
แน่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 เจ้า
เอาค่ะ เอาเอา
ก็จะหาเงินได้
เอาอาชีพเอาอาชีพ พี่น้องคลิปเลี้ยวนี่เพิ่นกำลังสิกลุ่มแม่บ้านเพิ่นกำลังเฮ็ดป้อยขาย นี่มืออาชีพเลยล่ะค่ะขอยก็มาส่งดาบไปกวดเพิ่น สองสามมือขอยก็มาเทื่อนึงพี่น้องเบิ่งเด้
อ๋อพี่มัดหนึ่ง คือสองมัดนี่ล่ะ
อ บ้านค่ะ นี่เบิ่งค่ะตอนตอนแรกมันได้นี่ข่อยก็เบิ่งใน YouTube พี่น้องข่อยบ่เข้าใจ
มันต้องมาทำมันต้องมาท
นั่นต้องไปแต่ทำดีๆได้บ่มันสิเฮ็ด ต้องมีครูมีบาค่ะ พี่น้องเฮ็ดหยังกะ
ำอู้ขันงาม
มันต้องมีครูมีบาได้ปุ่นพ่อใหญ่เรา
ขั้นหน่อยเขาอยู่หัวนะ
นำมาส่งเพิ่น
ใส่แขนนี่เขาบ่ได้ใส่หยา
นี่เฮ็ดหยังก็ต้องมีครูมีบาได้พี่น้องเบิ่งเบิ่งแหน่เพิ่นมัดเบิ่งดี
คันบ่ดึงนี่บ่แน่นหลุดออกเลยนี่
คันบ่ดึงก็บ่แน่นได้ว่า
เว้ยมาเบิ่งบานนี่กระเป๋าเนี่ย
ผลเบิ่งจี้นั่น แบบแบบไม้กวาดแข็งหยางเสือใบมันติค่ะ
เงินไปยังออกใหม่เบิดบ่
ตัว
มีผลประโยชน์หมดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังกะ นี่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเพิ่นเอาลงให้ยะนี่
เบิ่งแหน่เฮ็ดงามอีพี่น้องก็จนอ่อนซ้อน
สองมัดเด้อพ่อใหญ่
พูดเบิ่งตัวเขา
ก็จนอยากอันอันอันเศร้าอัน
แก้ว
ฟันด้ามมันก็สิมาสานกับลูกนี่ก็สิมาหัดเอาให้มันเป็น
หาคันหน่อยๆให้คนแน่
นี่ พี่น้องเบิ่งติล่ะนี่
ขายแพงไม่ได้ที่กระซิบมัน
โอ้ย
เวลามันแตก
อ่าพี่น้องเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อนี่ เฮ็ดแบบนี้ล่ะนี่
โอ้ยแม่ใหญ่ว่าสัตว์ป้อยเจ้าบางเด้อว่าสิว่าได้ แต่ว่าข่อยว่ามันบ่ไล่คันเฮ็ดคือข่อยนี่มันบ่ไล่ ปลาแห้งแล้วนะมันได้
แม่นอยู่ดอก